ก็สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่มันชาวนาทุกท่านเนาะครับผม มื้อนี้ก็ลุงทองก็สิพาพี่น้องมา ชม มันสำปะหลังที่ลุงทองได้ปลูกไว้เนาะครับมันนาพี่น้องมันนา ที่ลุงทองเคย อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเพิ่นเริ่มแตกหน่อแล้วเนาะครับผม บาดนี้ สองมือผ่านมาเนาะครับผมพี่น้องก็ หน่อเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นเนาะครับผมเพิ่นก็มีใบแล้วพี่น้อง เนาะครับผมใบเพิ่นก็ออกมา สองสามใบแล้วพี่น้องเนาะครับนี่ เกิดสวยงามแล้วครับผมพี่น้องพูนครับผม อืม นะครับเกิดดีพี่น้องเกิดดีเนาะครับผม นี่มื้อนี้กาลุงทองกับผ้ามาชม อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับมันนาที่ลุงทองปลูกไว้ได้ ห้ามือนะครับผมในห้ามือแล้ว นะครับผม ในห้ามือหกมือแล้วเนาะพี่น้องในหกมือแล้วนี่ หกมือแล้วก็ออกหมดแล้วครับผมพี่น้องออกหมดแล้ว นะครับผมออกหมดแล้ว ลุงทองก็ยังไม่ทันได้ปลูกดอกพี่น้องไอ้ต้นยังค้างอยู่ประมาณ สี่ไร่เกือบห้าไร่เนาะครับผม อยู่ฝั่งตะวันตกพูน ทั้งไอ้พี่น้องเพิ่นจุดไฟเนาะครับเพิ่นเห็ดหน้าปังมั่งพี่น้องทั้งพุ่น นะครับทั้งของลุงทองก็คงจะบ่ได้เห็ดหน้าปังดอกพี่น้อง นะครับผมทั้งไฟควันๆอยู่พุ่นนะครับผม เพราะว่าลุงทองปลูกมันหมดแล้ว ข้างบนนี่ก็ปลูกมันหมดแล้วพี่น้องนะครับของร้านทรายเพิ่นว่าปลูกหมู่บ้าน นะครับเก่าไร่ สิบสี่ไร่รวมกันทั้งหมดเนาะครับเพิ่นยังหาต้นมันมาปลูกอีกอยู่ นะครับของลุงทองคือการลุงทองก็รอต้นมันอยู่เนาะครับผม ต้นมันบ่พอเนาะพี่น้อง ครับผมกะเก็บภาพ บรรยากาศ ให้หน้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมกันเนาะครับผม ลุงทองกะเล่งรากเด้อพี่น้อง ไอ้โต้ใดที่บ่ได้เล่งรากนี่โอ้ยากเกิดพี่น้องเนาะครับผม โต้เฮาเล่งรากแล้วเฮาแช่เล่งรากไว้แล้วก็มักไว้ เกิดไว้พี่น้องแล้วก็ใหญ่ไว้นำ เนาะครับผม ทันใจเฮาเนาะพี่น้องทันใจรู้สึกว่าทันใจดี ลุงทองก็ไปได้ห้องพื้นปุ๋ยอีหยังเด้อนี่พี่น้อง ลุงทองฉีดน้ำมักลงดินอย่างเดียวครับผม เนาะปรับสภาพดินให้ล้วนซุยอย่างเดียว เนาะครับผมบ่มีปุ๋ยเคมี บ่มีหยังเลยพี่น้องขี้ไก่ก็บ่มี <laughs> เนาะครับผมมีแต่ฟาง อืมอย่างเดียวนะครับผมลุงทองก็สิ เล่นทั้ง ฮอร์โมนทั้งใบเอามากกว่าเนาะครับผมพี่น้อง อากาศประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ท่านใดสิปลูกมันหน้ากะ อย่าลืมนะครับเด้อ เร่งรากให้ดีซะก่อนเนาะครับผม แล้วเพิ่นสิขึ้นทันใจเนาะครับผม มันก็ต้องเป็นต้นมันสดๆแห้งดีแห้งพี่น้อง เนาะครับผม อ่ะกับประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องฝากกดติดตาม ให้กับช่องลุงทองเกษตรน้อยๆ ให้ช่องน้อยๆน้ำเนยด้วยครับเด้อ นะครับผม พ่อ มีกำลังใจลงคลิปอีกต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ